ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ มีของเล่นใหม่มาบอกครับมื้อนี้ สังเกตเบิ่งบ่ครับ ยางหน้าครับ ยางหน้า ยางหน้าใหญ่ครับ เอ็ม ยู ห้าห้า ครับ นะครับ สิบสองจุดสี่ครับ สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ครับ ครับ ผมเอายางหลังของสี่ศูนย์มาใส่ครับ ยางหลังสี่ศูนย์ครับ ผมเอามาใส่ มันอัน ยางเก่าผมมัน มันโดนเบิดดอกแล้วครับ มาที่นี่ มันไถบ่ค่อยเข้าข้องครับ มันเป๋ครับ เวลาเฮาเลี้ยวเฮาหยังมันเป๋ครับ มันเมินไปเลยครับ มัน บ่มีดอกครับ มาที่นี่ผมไปได้ยาง ยางคู่นี่ครับ ผมซื้อมาเส้นละสามร้อยครับนี่ เส้นละสามร้อยครับ คู่นี่ผมซื้อมาหกร้อย มันดอกมันเหลือหลายครับ ดอกเหลือหลายอยู่แต่ว่ายางมันแหงครับ ยางมันแตกครับ ยางแหงครับ ผมก็เลยเอายาง ยางที่เขาเจ้าลอกยางสิบล้อออกนะครับ เอายางสิบล้อมาห้องทางในครับ บางคนมารอบ รอบมันสิบ่ไปนำกันเนาะครับเนาะ แต่ว่า ตามที่ผมใส่เบิ่งไถเบิ่งกะ ก็บ่ลื่นเก่าก็ดอกครับ ลื่นเก่าหน่อยๆ ลื่นเก่าหน่อยๆครับ เอ่อ บางคนมันก็ว่า ถ้าใส่ยางใหญ่ขึ้นกำลังรถจะตก มันก็จักจั่งใดแล้วครับ แต่ว่ามันบ่เห็นตกเดะ แต่ผมไถอยู่นี่ผมก็ ไถคือเก่าครับ ก็คือเก่ากับยางเก่านะครับ ใช้งานก็พอปานกันครับ แต่ว่าตัวนี้เกาะดีครับ แล้วก็บ่ล้มง่าย แล้วก็เกาะดีพร้อมครับ เพราะว่ามันดอกสูงครับ มันเป็นยางหลังของสี่ศูนย์ครับ สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ครับ คนว่า เอ็ม ยู ห้าห้า เฮ็ดงานเกียร์หนึ่งบ่ได้ครับ แต่ว่าผมบอกไว้ได้ว่าผมบ่เคยใส่โลสี่ครับ โลสี่ผมใส่ถอยอย่างเดียวครับ คันเดินหน้าผมมีแต่ใส่งานเกียร์หนึ่งครับ บ่เคยใส่งานโลสี่ครับ ครับ ฟัง ฟังทางนั้นไถแล้วล่ะครับ เกียบบ่รอดครับฟังทางนั้น กกไม้ก็หลาย กกไม้หลายแล้วก็ มันดมพร้อมครับ ดินมันเปียกแห้งครับทาง แต่ว่าทางเทิงนี่ไคอยู่ครับ ทางเทิงไถง่ายอยู่ นี่ครับผมไถผมก็ไถแต่ให้หนึ่งนั่นแหละครับ แต่ผมไถแต่ผมไถพันสามแท้ๆผมก็ พันสามไปยี่สิบหกน่ะ ผมก็ไถให้หนึ่งครับ ผมบ่ไถผมบ่ได้ไถโลสี่จักเที่ย ครับ เป็นไงครับใส่ยางใหญ่เข้าไปคือใหญ่บ่ครับรถ <laughs> เบิ่งดอกยางรถครับ ประหยัดน้ำมันครับรถรุ่นนี้ยอมรับเลยครับประหยัดน้ำมันที่สุด ผมว่าเป็นประหยัดกว่าสี่สิบอีกครับบ่พื้นน้ำมันครับ มันงานมันได้กว่ากันครับ ครับกันผู้ใดมีข้อสงสัยอันใด จังคอมเมนต์มาถามเบิ่งเด้อครับ แต่ผมก็ใช้มาก็ ผมใช้มาก็โดนเติบแล้วครับยางคู่นี่ก็ ก็คือจั่งไคอยู่เดะล่ะครับบ่เป็นหยังเดะล่ะ เพราะว่ายามเราแล่นนำทางเราก็ แล่นเพลาเดียวอยู่แล้วครับ เวลาเฮ็ดงานก็จั่งใช้สองเพลาครับ ครับขออนุญาต จวดต่อกันครับ เที่ยงแล้วครับมื้อนี้ พู้นครับหม้องที่ไถบ่ทันได้แล้วอยู่ครับมาไกลบ้านพร้อมครับมื้อนี้ ครับขออนุญาตจวดก่อนครับสวัสดีครับ